สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ เจ้าชะตานะคะ ได้อัศวินถือเหรียญนะวันนี้เจ้าชะตาอาจจะได้เจอกับบุรุษหนุ่มหรือว่าสาวก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยเป็นพันธมิตรเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจต่างๆ คุณอาจจะเจอกับพันธมิตรที่ดีกำลังนำเสนอกิจการงานต่างๆ การคุยกันโคกันมาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรือง มุ่งไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนหรือตัวตนของคุณนะบัดนี้ก็เป็นผู้ที่ทะเยอทะยานจะต้องมีความหยิ่งมีอีโก้ประจำตัวเป็นคนที่หัวโบราณนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวเองจะเป็นคนที่ยึดถือในประเพณีวัฒนธรรมเขาก็ยึดถือของเขาในแต่ละบ้านแต่ละคนก็จะมีบรรพบุรุษในเรื่องของการยึดถือมันจะไม่เหมือนกันต่อไปนะคะสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเขาได้ The Magician ผู้รู้ผู้ฉลาดในสาขานั้นๆ กระทบให้เราได้รู้กระทบให้เราได้เห็น คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าเชื่อไหมคนที่จะทำให้เขาเชื่อได้เนี่ยมันต้องตรงใจเขานะเขาถึงเชื่อฉันยังไม่ได้ศึกษาเลยเดี๋ยวฉันต้องศึกษาให้มันชัดเจนก่อนเดี๋ยวต้องไปถามก่อนว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้สรุปผลมันจะเป็นยังไงลงทุนไปมันเสี่ยงเขาจะเป็นคนลักษณะนี้นะคะต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังแปดไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขามีกิจการเนี่ยแปดอย่างของฉันเนี่ยมันจะต้องโตวันโตคืนมันจะต้องแบบเฮ้ยสวนกระแสไปเลยอ่ะคือเขาเป็นคนคิดที่มันคิดดีนะเขาคิดแต่เรื่องการเงินการงานของเขาก็ไม่ได้คิดจะไปสู้รบกับใครเขาจะสู้รบกับธุรกิจของเขาเพื่อให้ธุรกิจเขาเนี่ยมันเติบโตให้มันเจริญรุ่งเรืองเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะแล้วเขาถามว่าและมันเป็นไปได้ไหมออร่า ดูสิคะใบสรุปมันโอเคนะแต่ว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ perfect มันต้องมีหนึ่ง สอง สามเดินไปตามขั้นบางคนเนี่ยกระโดดข้ามได้เลยเพราะว่าขายาวบางคนขาสั้นน่ะกระโดดข้ามไม่ได้ต้องไปทีละขั้นใช่ไหมคะดูสรีระของตัวเองหรือว่าความพร้อมของตัวเองนะฮะถึงจะบอกได้ว่าเฮ้ยฉันจะไปได้เฮ้ยตอนนี้มันเป็นโรคระบาดอะบังเอิญทำเกี่ยวกับไอ้สิ่งที่โรคระบาดต้องการมันจะไม่โตได้ไงมันก็โตกระโดดไปเลยสิใช่ไหมคะสมมุติทำเกี่ยวกับอะไรหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ทำไมจะไม่เจริญนะเพราะทุกคนต้องใช้อ่ะคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรมากกว่านะคะเราถึงจะได้ก้าวโตไปขนาดนั้นเลยเพราะว่าในการวิเคราะห์ไพ่เนี่ยมันไม่สามารถวิเคราะห์ได้เพราะเขาไม่ได้ให้มาถึงขั้นนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเราสามารถจะบอกได้เลยนะว่าคนนี้ทำเกี่ยวกับออนไลน์แต่อันนี้ไม่ได้บอกมาบอกแค่เป็นคนที่ทรนงอ่ะเป็นคนที่หยิ่งจองหองรักษาเกียรติตัวเองอย่างเงี้ยเป็นคนลักษณะนี้แล้วต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วเด็กหนุ่มถือไม้เท้าคือคนคนนี้นะคะเขาต้องไปได้ดีจากที่อื่นมานะคะไม่ใช่ได้ดีจากสิ่งที่เขาเกิดเขาได้ดีเพราะว่าการจากลาการไปเพราะเขามองการไกลที่เขามองเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันโต คนไม่เห็นด้วยกับเขาก็มีเดินหนีไปก็มีแต่เขาก็จะทำสิ่งที่เขาคิดว่าใช่เขาเป็นคนมุ่งมั่นไงฮะถึงมีความสำเร็จที่ตัวเขาไงฮะแล้วเขามองการเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเขามองสิ่งที่จะต่อยอดตลอดเขาจะไม่มองอะไรที่แบบว่ามันทำให้เขาหดหู่อะไรที่มันทำให้ตัวเขาหดหู่เนี่ยเขาจะไปไปไปไกลๆฉันอยากจะฟังอะไรที่มันรื่นหูแล้วก็บันเทิงใจดูสดใสจริงๆแต่ว่าข้างในคนเราอะเนาะมันก็จะต้องมีทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติมันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งข้างนอกข้างในจะสดใสไปซะทุกอย่างหรอกในลึกอะนะคะมันไม่ต้องเอาออกมาและอย่างมันคืออดีตเป็นบทเรียนใช่ไหมคะที่เราจะเอามาสอนคนนู้นสอนคนนี้ในสิ่งที่เราเคยเจอมาเตือนรุ่นน้องเตือนรุ่นหลังเพื่อไม่ให้เดินในทางที่มันผิดพลาดแล้วเราเห็นคนอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเรารู้แล้วนี่คะว่าคนคนนี้เป็นอย่างงี้เอามาบอกว่าเออเนี่ยระวังนะส่วนน้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันอีกเรื่องนึงเพราะเขาไม่เชื่อก็เหมือนเราโตมาแล้วเราไม่เชื่อเหมือนกันเราก็จะต้องเจอประสบการณ์เป็นของตัวเราเองเมื่อนั้นนะคะเขาจะถึงบางอ้อก็สายไปแล้วถูกไหมคะต่อไปอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเขาได้ราชินีไม้เขาได้ฟังคำสั่งสอนที่มีคุณค่าจากผู้หญิงท่านหนึ่งที่คอยสอนสั่งเขาแล้วก็รักเขามากเอาใจใส่กับเขาเป็นที่สุดเลยจะคุยกับเขาเนี่ยจะคุยแบบใจเย็นมากจะคุยแบบรู้จุดเขาว่าจะคุยแบบไหนรู้จุดกับเขาว่าจะปลอบประโลมเขายังไงเมื่อยามที่เขาเสียใจรู้จุดเขาว่าเวลาเขาผิดพลาดเนี่ยจะสอนเขาแบบไหนให้เขากลับมาสู่สภาพเดิมของเขาอ่ะเขาถึงตรงนี้นะคะอาจจะเป็นแม่เขาก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาอะที่เขานับถือนะคะเขาได้สติขึ้นมาแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกปกติก็ดีแล้วแต่ดีในเรื่องลักษณะว่ายังไม่ได้ขัดเกลาเปลี่ยนไปได้โดยอัตโนมัติเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีบุญกุศลของเขารองรับอยู่แล้วเขาไม่ได้ทำชั่วมาต้องเข้าใจก่อนนะคะสิ่งดีมันจึงเข้าหาเขาง่ายขึ้นสิ่งดีสิ่งชั่วเขาจะมองเป็นไม่ขาดตกบกพร่องตรงนี้ไปนะคะเขาจะแยกออกว่าเอ้ยอันนี้ชั่วอันนี้ดีอันนี้ฉันไม่เข้าไปยุ่งอะถ้าเข้าไปยุ่งฉันเจ็บแน่เขาจะวิเคราะห์เป็นตรงนี้ต่อไปนะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเขาได้สี่เหรียญต้องวางแผนให้ดีนะคะงานเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่มากที่คุณกำลังคิดจะทำประสบการณ์เนี่ยมันต้องใช้คนที่รู้จริงอะคุณลองคิดดูเถอะว่าภูเขาทั้งลูกอะแล้วคุณจะต้องไปให้มันถึงอะจุดหมายปลายทางของคุณมันคือตรงนั้นอะแล้วคุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างเพราะการขึ้นเขาคุณต้องเข้าใจนะการที่จะไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าจุดหมายของเราอะเส้นชัยของเราอะมันต้องเหงื่อตกอยู่แล้วหนักใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะคะภูเขาของคนก็ไม่เท่ากันเช่นกันเขาอะคิดจะทำแต่เขาจะต้องวางแผนก่อนเพราะมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่กับคุณนะคะแต่ต้องคิดให้ดีให้รอบคอบนะแล้วถามออร่าว่าแล้วมันไปได้ไหมออร่าถ้ามันมีโปรเจกต์ใหญ่มันไปได้ไหมไปได้ค่ะแล้วมั่นคงด้วยอาจจะมีคนเอาโปรเจกต์ใหญ่มายื่นให้คุณแต่ว่าคุณก็ต้องไปปรึกษาผู้รู้ปรึกษาให้ดีทำให้รอบคอบออร่ารู้ว่ามันไปได้แต่ถามว่าจะดีรุ่งเรืองไหมเนี่ยมันยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะปัญหาที่อยากแก้ไขเนี่ยคือห้าดาบคือสิ่งที่มันพังทลายไปแล้วเนี่ยอยากจะกลับมาฟื้นมันใหม่อะได้ไหมฉันจะ ฟื้นไอ้สิ่งที่มันตายไปแล้วไอ้สิ่งที่มันไม่เหลือแล้วเนี่ยให้มันฟื้นกลับมาใหม่ได้ไหมสิบไม้เท้ามันยากมากบางอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเย็นก่อนให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันนิ่งก่อนให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันไม่เหลือแม้แต่ควันแล้วมันไม่เหลือแม้แต่อะไรแล้วเราค่อยเอากลับมาทำอย่างเงี้ยค่ะจะประสบความสำเร็จมันสิบไม้เท้ามันหนักมากเลยนะงานเนี้ยถ้าเป็นไปได้ให้พักก่อนให้วางก่อนให้อยู่เฉยๆก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งไปคิดสร้างโปรเจกต์เหมือนกับอะไรสักอย่างที่มันเก่าๆแล้วมันเพิ่งจะพังไปอะนะมันยังสดๆร้อนๆอยู่คลุกรุ่นอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งเอามาทำให้ใจเย็นๆให้รอซะก่อนถามว่าทำแล้วมันจะเจริญไหมมันดีค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เวลานี้ไม่ใช่เวลานี้เด็ดขาดนะเวลานี้ทำไม่ได้มันไม่สามารถไปได้คุณจะต้องวางมันลงต่อไปนะคะสิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยเขาได้สี่ไหมคะเออฉันก็มีครบหมดทุกอย่างแล้วนี่นาแล้วฉันจะต้องไปเดือดร้อนอะไรอะเนาะฉันไม่ต้องไปกระเสือกกระสนดิ้นรนอะไรรอก็รอมีความสุขกับครอบครัวไปเลยนะคะต่อไปนะคะบทสรุปเป็นแปดเหรียญให้มุมานะเนี่ยสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้มันสำเร็จให้จงได้สามัคคีซึ่งกันและกันคิดดีทำดีสร้างสิ่งที่ดีๆต่อไปนะคะเราเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะขอบคุณดวงชะตาของชาวราศีกุมเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ AURORA TAROT ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ